ยเฮ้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 ย Congratulation ต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มชอบคุณแล้วนะ เขาเริ่มสอดส่องในเรื่องของโซเชียลของคุณแล้ว เฮ้ย คุณทำให้เขาชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เขารู้สึกดีๆกับคุณ รู้สึกพิเศษกับคุณแล้วรู้สึกว่าคุณน่าสนใจแล้วนะ เขาเริ่มโดนคุณตกเข้าให้แล้วค่ะ เอ้ย ขอแสดงความยินดีด้วยเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณหรืออาจจะเป็นสิ่งในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกให้คุณรับรู้เอาไว้เลยว่าเขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณแล้วเออ เขาเริ่มมีคุณอยู่ในสายตาแล้ว เขาเริ่มชอบคุณแล้ว แล้วเขาเนี่ยเริ่มส่องคุณแล้วด้วย เขาเริ่มไปสืบเรื่องของคุณแล้วเออ และถ้าเกิดว่าคุณเห็นเขาโพสต์เขามาไลค์เขามาคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆให้กับคุณต้องบอกเลยว่านี่ก็คือการสื่อสารที่จะทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเริ่มสนใจในตัวคุณแล้วนะจ๊ะ เขาอาจจะมาส่องนะสตอรี่สตอรี่ของคุณต้องบอกเลยว่านี่คือสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าเขาเริ่มสนใจในตัวคุณแล้ว เขาเริ่มชอบในตัวคุณแล้ว เขาเริ่มรู้สึกดีๆกับคุณแล้วเออ ต้องบอกเลย รู้สึกดีแล้วนะจ๊ะ ความพยายามของคุณเป็นผลแล้วนะ เสน่ห์ของคุณทำงานแล้วนะ ใครแล้วข้างในอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ